ใครๆก็อยากมีเงินเข้ากระเป๋าแบบรัวๆกันใช่ไหมคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับการพกแบงค์ขวัญถุงนะคะ เรียกเงินเข้ากระเป๋าให้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายมาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกันว่าเงินขวัญถุงคืออะไรนะคะ เงินขวัญถุงก็คือเงินที่ผู้ใหญ่มอบให้ในงานมงคลนะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นสิริมงคลค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่หากไม่มีผู้ใหญ่มอบให้นะคะ เราก็สามารถมีแบงค์ขวัญถุงได้ค่ะ โดยการหาเลขที่ถูกโฉลกกับเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด เดือนเกิด ปีเกิด ราศี มีหลายตำรามากๆเลยนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกกันค่ะ แต่โดยรวมก็คือการเก็บเงินขวัญถุงไว้เป็นความเชื่อว่าจะทำให้เรามีเงินใช้ไม่ขาดมือนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการเก็บเงินขวัญถุงตามวันเกิดกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ให้ใช้แบงค์ห้าสิบนะคะ ที่มีเลขลงท้ายด้วย หกแปด หรือ แปดหก ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ให้ใช้แบงค์ยี่สิบนะคะ ที่มีเลขลงท้ายด้วย ห้าหก หรือ หกห้า นะคะ คนที่เกิดวันอังคาร ใช้แบงค์ยี่สิบที่มีเลขลงท้ายด้วย สามหก หรือ หกสาม ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ให้ใช้แบงค์หนึ่งร้อยบาทนะคะ ที่มีเลขลงท้ายด้วย สองสี่ หรือ สี่สอง ค่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืน ให้ใช้แบงค์ยี่สิบนะคะ ที่มีเลขลงท้ายด้วย หนึ่งห้า หรือ ห้าหนึ่ง ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ให้ใช้แบงค์หนึ่งร้อยบาทนะคะ ที่มีเลขลงท้ายด้วย ห้าหก หรือ หกห้า ค่ะ สำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ให้ใช้แบงค์หนึ่งร้อยนะคะ ที่มีเลขลงท้ายด้วย หกเก้า หรือ เก้าหก และสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ให้ใช้แบงค์ยี่สิบนะคะ ที่มีเลขลงท้ายด้วย แปดเก้า หรือ เก้าแปด ค่ะ
ก่อนอื่นเขาบอกก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ส่วนใครนะคะจะนำไปทำตามนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ รับรองว่าความเฮงความปังมาเยือนกันแน่นอนค่ะสำหรับใครที่มีแบงค์มงคลแล้วนะคะ ให้พับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วนำไปใส่กระเป๋าที่มุมขวาของกระเป๋านะคะ จะช่วยเสริมให้กระเป๋ารับทรัพย์ตลอดทั้งปีเลยนะคะ และการที่เราพับแบงค์เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ลักษณะสามเหลี่ยมนั้นจะคล้ายกับยันเรียกทรัพย์ของคนจีนค่ะ และการที่เราพกเงินขวัญถุงไว้ในกระเป๋าก็เปรียบเหมือนกับเราเก็บยันเรียกทรัพย์ไว้ในกระเป๋าตลอดเวลานั่นเองค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราค่ะ